สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับเพื่อนๆ ได้มีโอกาสเข้ามาที่สวนสบายๆ อากาศกำลังดีเลยครับ เป็นช่วงเย็นๆ ลมพัด แม่เย็นสดชื่นทีเดียวครับ ผมมีเคล็ดลับวิธีการในการ ดูแลรักษาทุเรียน ที่จะทำให้ทุเรียนในช่วงหน้าหนาวเนี่ย มีการแตกยอดอย่างต่อเนื่องครับเพื่อนๆ อย่างต้นนี้ครับ แตกยอดจนโค้งงอเลยครับ ไม่ใช่โค้งงอยอดเดียวนะครับ ทุกยอดทุกกิ่งทุกก้าน นี่ครับ แตกแบบนี้เนี่ย แสดงว่าทุเรียนมีความสมบูรณ์ ทั้งระบบราก กิ่งก้านใบ ล้วนส่งผลให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดี แต่เท่าที่ผมสังเกตนะครับ มันจะมีปัจจัยหลักๆที่จะทำให้ทุเรียน แตกยอดอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะเป็นช่วงหน้าหนาว ผมก็เลยอยากจะนำเคล็ดลับดีๆ มาบอกเพื่อนๆครับ เอาเป็นข้อเป็นข้อไปนะครับเพื่อนๆ ข้อแรกครับ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย สภาพอากาศมันจะมีทั้ง ออกเย็นๆ และก็ร้อนจัดด้วย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงกลางคืนนะครับ กลางคืนเนี่ยบางทีมันก็หนาวจัดเลยครับ กลางวันเนี่ย ร้อน <laughs> ถ้าเพื่อนๆไม่ให้น้ำ มีปัญหาแน่ครับในช่วงหน้าหนาว เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยก็คือ เพื่อนๆต้องให้น้ำทุเรียน อย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่าให้ทุเรียนขาดน้ำ และก็อย่าให้พื้นดินบริเวณโคนทุเรียนเนี่ยแห้งเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าถ้า พื้นดินใต้โคนทุเรียน แห้ง บวกกับสภาพอากาศที่หนาว และก็ร้อนด้วยเนี่ย พื้นดินระดับลึกลงไปเนี่ยก็จะแห้งหนักขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆแห้งทั้งบน แห้งทั้งระดับพื้นดินชั้นล่างลงไป เมื่อเราให้น้ำ หลังจากดินแห้งแล้วเนี่ยกว่าที่พื้นดินระดับล่าง มันจะชุ่มชื้นขึ้นมาเนี่ย มันต้องให้น้ำเป็นระยะเวลาที่นานมากเลยครับ ถ้าปล่อยให้ พื้นดินบริเวณรอบโคนทุเรียน มันแห้งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ การที่จะทำให้มันชื้นขึ้นมาใหม่ ในระดับชั้นดินที่ลึกลงไปเนี่ย มันยากครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ย ให้น้ำ อยู่ตลอดนะครับเพื่อนๆสม่ำเสมอ มันจะช่วยรักษาความชื้นในดิน ทั้งดินระดับผิวหน้าดิน และก็ดินในระดับชั้นลึกลงไปนะครับ อันนี้คือประการแรกนะครับ ประการที่สองครับเพื่อนๆ อุ้ยถ่ายแต่ต้นนี้นี่เดี๋ยวไปดูต้นอื่นด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวว่ามันแตกยอดเฉพาะต้นนี้ต้นเดียว เดี๋ยวไปดูต้นอื่นด้วยครับ นี่ต้นนี้เนี่ย เคยมีปัญหามาก่อนนะครับไม่ค่อยเจริญเติบโต โตช้าแคระแกรน ผมรื้อดินโคนทุเรียนออกไป แล้วก็ ใส่ปุ๋ยรดน้ำตามปกติ ดูยอดมันสิครับเพื่อนๆ แตกในช่วงหน้าหนาวนี่แหละครับ แตกทุกยอดทุกกิ่งทุกก้าน ยอดอวบอ้วนทีเดียวครับ ข้อแรก ต้อง ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับ ข้อที่2ครับ ให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยเคมี เพื่อนๆก็ใส่ไปครับ แต่ของสวนสบายๆเนี่ย ผมจะใส่ควบคู่กันนะครับ ทั้งสองตัว เพราะว่าทุเรียนมัน อายุ1ปี2เดือนแล้วนะครับ ถ้าเดือนนี้ด้วยนี่ก็1ปี3เดือนครับ ต้นแข็งแรงแล้วเป็นส่วนมาก กิ่งก้านแข็งแรงแล้ว ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่น่าจะเกิดปัญหากับทุเรียนอะไรมากมายแล้วนะครับ ต้นมันแข็งแรงแล้วครับ เพราะฉะนั้น ข้อ2นี่เพื่อนๆต้องใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอครับ ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี ถ้าจะให้ ผมแนะนำนะครับ อยากได้ยอดทุเรียนสวยๆแบบนี้ เหมือนเช่น ของสวนสบายๆเนี่ย เน้นอินทรีย์เป็นหลักครับ แล้วก็เสริมด้วย ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยทุกเดือนครับรอบๆทรงพุ่ม และก็ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ประมาณ1กำมือสำหรับทุเรียนต้นที่ โตแล้วนะครับ และก็ครึ่งกำมือสำหรับทุเรียนที่ ยังเล็ก อย่างเช่นต้นนี้เนี่ยก็ใส่ครึ่งกำมือครับ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ แตกยอดได้สวยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกครับแล้วจะบอกข้อที่3ครับ ไปเลยครับ ต้นนี้เนี่ย ยอดพุ่งเป็นฟุตเลยครับเพื่อนๆแล้วก็แต่ละกิ่งก้านนะครับ ยอดที่แตกออกมาใหม่เนี่ยทำให้กิ่งปลายกิ่งนะครับ โน้มเอียง มันหนักยอดนะครับ <laughs> นี่เพื่อนๆทุกยอดเลยครับ มันแตกออกมาในช่วงหน้าหนาวนี่แหละครับ ข้อแรกคือให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้พื้นดินแห้ง ข้อที่2ใส่ปุ๋ยเป็นประจำ ทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์ ข้อที่3ครับเพื่อนๆ ใต้โคนต้นทุเรียนเนี่ยให้เพื่อนๆหาเศษหญ้าเศษฟาง มาคลุมไว้นะครับ หรือถ้าบริเวณโคนทุเรียนของเพื่อนๆเนี่ย มีหญ้า ขึ้น คลุมอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องหาเศษหญ้าเศษฟางมาคลุมก็ได้นะครับ ถามว่า ทำไมต้องเอามาคลุม เพื่อรักษาความชื้นครับเพื่อนๆ ความสำคัญของน้ำเนี่ย ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ทุเรียน จำเป็นต้องใช้มากเลยครับ เพราะน้ำจะเป็นตัวปรับสมดุลของอุณหภูมิ ของต้นไม้นะครับ อากาศหนาวไปทุเรียนก็จะไม่เป็นไรครับ อากาศร้อนไปทุเรียนก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าน้ำมันจะช่วยปรับสภาพสมดุลให้กับต้นทุเรียนนะครับ หาอะไรมาคลุมไว้นะครับ จะช่วยรักษาความชื้นครับเพื่อนๆหรือถ้า มีหญ้าคลุมโคน คลุมหน้าดินแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องครับ นี่เป็น3ข้อสำคัญสำคัญนะครับที่ ผมใช้เป็นเทคนิคและวิธีการ ในการดูแลรักษาทุเรียนนะครับเพื่อนๆ ทำ3ข้อนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ทุเรียน สวยงามแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักต้นหนึ่งครับ ไปเลยครับ เพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปว่าถ้าอยากให้ยอดมันแตกในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องหนึ่งให้น้ำอย่างสม่ำเสมออย่าให้ดิน บริเวณโคนทุเรียน แห้งเป็นอันขาด ข้อที่2ให้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยเคมี ให้ทุกเดือนเลยครับเพื่อนๆของสวนสบายๆก็ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นหลักครับ ต้นละ1กิโล รอบๆทรงพุ่ม ส่วนปุ๋ยเคมีก็ให้เสริมไปครับ ต้นใหญ่ก็1กำมือ บางต้นก็2กำมือเลยครับ ต้นนี้เนี่ยผม ใส่ปุ๋ย เคมี กับปุ๋ยอินทรีย์ เมื่อ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับใส่ปุ๋ยเคมี และตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ผมเคยบอกเพื่อนๆว่า ถ้าสภาพใบทุเรียนเป็นแบบนี้ เขียวเข้ม แล้วเราให้ปุ๋ย ผ่านมา3 สัปดาห์ครับเพื่อนๆยอดจะพุ่งออกมาทันทีเลยครับ แบบต้นนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย ยอดจะพุ่งออกมาทุกยอด เกือบทุกยอดครับไม่ใช่ทุกยอด แต่เดี๋ยวยอดอื่นๆก็คงจะออกมา ผมพยายามจับช่วงระยะเวลานะครับว่าถ้าเขียวเข้มแบบนี้แล้ว เราก็ใส่ปุ๋ย ทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ มันจะใช้เวลาสักประมาณเท่าใดนะครับ จึงจะแตกยอดออกมาแบบนี้เนี่ย นี่คือประมาณ 3 สัปดาห์นับจากใส่ปุ๋ย ขับยอดออกมาเลยครับ ข้อที่ 4 ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือ ทุเรียนเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแตกยอดนะครับ นอกเหนือจากใส่ปุ๋ย สม่ำเสมอให้น้ำสม่ำเสมอ นำฟางหรือเศษหญ้ามาคลุมโคนทุเรียน สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆควรทำอีกอย่างหนึ่งคือการ ตัดแต่งกิ่งครับ การตัดแต่งกิ่งจะเป็นตัวช่วยทำให้ทุเรียนแตกยอดครับ เพราะว่ากิ่งที่ถูกตัดออกไป นั่นก็คือการลดปริมาณการใช้สารอาหารของพืช แทนที่จะไปเลี้ยงกิ่งเหล่านั้นนะครับที่เราตัดทิ้งไปเนี่ย มันก็นำมาเป็นตัว ทำให้เกิดการแตกยอดใหม่ครับ หรือถ้าจะพูดให้ง่ายนี่ก็คือว่า ทุเรียนเนี่ย ถ้ามันถูกตัด กิ่งก้านออกไปเนี่ย มันจะแตกมาทดแทนครับเพื่อนๆ <laughs> เอางี้กันแล้วกันง่ายดีนะครับ นี่เป็น4ข้อสำคัญสำคัญนะครับที่จะทำให้ทุเรียนของเพื่อนๆนี่แตกยอดแบบนี้เป็นฟุตเลยครับในช่วงหน้าหนาวครับเพื่อนๆ นำเทคนิคทั้ง4ข้อนี้ไปใช้ผสมผสานกันเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างของทุเรียน หลังจากทำแบบที่ผมบอกไปแล้ว4ข้อนะครับ จะเห็นได้ว่าทุเรียนของเพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป มีการแตกยอดใหม่ เยอะแยะเลยครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆใส่ปุ๋ยมาเมื่อ3สัปดาห์ที่ผ่านมา แตกยอด เยอะแยะเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ